นกร้องเพลงนะคะ ไปแล้ว อ๋อ วันนี้เขาทาสี เขาทาสีนกเขาไม่มีที่นอน เขาเลยตื่นเต้นกับ เขาทาสีบ้านนะคะ นกเขาจะนอนอยู่ตรงนี้ นกก็ตกกระจายนะคะ เนี่ยดูสิ อยู่นี่ก็ตัวหนึ่งเห็นไหมเอ่ย ไหนอะ เนี่ยอยู่ข้างโคมไฟ เราก็มองไม่เห็นเหมือนกันละ เนี่ยนก แล้วก็ข้างบนนู้นอีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้ยมองไม่เห็น เลิกงานแล้วนะคะ กำลังกลับบ้านนะคะ ซื้อตั๋วรถเมล์ก่อน ก๊อกน้ำโบราณ ลืมอะไรเปล่าก็ไม่รู้ เราจะพาท่านไปดูเรือท่องเที่ยวนะคะ มาดูเรือท่องเที่ยวกันนะคะ เช้า เรือท่องเที่ยวจอดนะคะ เที่ยวเมืองอิตาลีตอนเหนือนะคะ เหนือมิลานโนนะคะ ติดกับสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เรือใหญ่มานะคะ เราจะไปส่องเรือให้ เรือนี้เฉพาะโดยสารนะคะ ไม่มีรถนะคะ รถบรรทุกไม่ได้ บรรทุกได้แต่คน อ๋อเดี๋ยวเราพาไปดูร้านอาหารร้านขายของ ขายพวกครีมนะคะ ครีมสบู่นะคะน้ำหอม หอม เดี๋ยวเราไปดูเรือกัน อันนี้เขาละโค่นต้นไม้ออกนะคะ โล่งเลยนะคะ1ต้น2ต้น สวยงามนะคะ ดูเรือ ทะเลกับเรือ เรือใหญ่นะคะนั่งได้ก็200คนนะคะ เราจะไปโคโมกันนะคะ น้ำใส น้ำใสมากเลย เรือเหมือนไปสมุยนะเล็กกว่าสมุยนะคะ ไปโคโมไปโคโม โคโม นี่แม่น้ำที่เขาจะไปเที่ยวกันนะคะ ที่เรือจะวิ่งราคาของตั๋ว รถนะคะตั๋วเครื่องตั๋ว เรือนะคะ บาร์ดื่มริมทะเลนะคะ ถ่ายหงส์ให้ดู หงส์ลอยนะคะ น้ำกระทบฝั่ง พนักงานเรือนะคะ พนักงานขับเรือ พนักงานในเรือ รอลูกค้านะคะ เราก็ไปละกลับบ้าน อยากได้น้ำหอมเหมือนกันนะเนี่ย เคียมาโต มาโต อ้าว Tu ขายเหรอ
Hi.
อ่า Tu qua
Yeah.
โอเค
Yeah.
Prima non ho visto chi adesso tu.
Ah, because I'm sure.
อืม
Sono bassi, no? That one is for the Italiano, Inglese.
English.
That one is for the house.
อันเนี้ย
Yeah. And you can spray it if you want this. I can
How much?
15, 1 5,
15. เอา una
1 5.
Una.
See,
Una.
you want one?
สิ
Yep. Sure.
ที่นี่อ่ะคนโลกวะ
The pink one? Okay. I have that one. It's the same liquid.
Same.
Yeah, see, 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 see. It's the same. I can show you.
โอเค Una.
Yes.
น้ำหอมหอมมากเลยอะ
I think it's kind of
เราซื้อขวดหนึ่งนะคะ ขวดหนึ่งก็ กี่ร้อย500-600 บาท
I need like an oil that you open and close it like that.
Buongiorno. Don't you have any change? Thank you so much.
15
Thank you so much.
กาเชเราได้น้ำหอมหนึ่งขวด
Have a good one.
มันหอมมาก มันหอมมากเลย
Buongiorno.
นี่คือ อะไร
Posso chiederti, signora, abbiamo appena comprato una casa e c'è un profumo dentro che è così
สบู่ นะคะนี่คือ สบู่ หอมมาก
male. Qual è più forte?
เป็นร้านเพื่อนเราเองนะคะ
Per la casa,
Ah,
allora ho due opzioni. Queste e queste sono uguali, le faccio sentire liquide, funzionano a diffusione,
ร้านเพื่อน เรา เราซื้อน้ำหอมด้วย
quindi assorbite dalle mie
Sì, ok,
เรากำลังมองหาน้ำหอมอยู่ เลย
è liquido profumazione.
นี่เราก็จะส่องน้ำหอมให้ดูนะ
Poi ho una cosa fantastica
ลิ ปก็มีนะคะนี่คืออะไรอ่ะ
che disinfetta.
บน
Questo gliela faccio subito. Questo, la differenza è che si può spruzzare nell'area e su tutti i tessuti. È un igienizzante, non è solo profumato ma disinfetta, quindi tende tappeti nell'area.
ตุ๊กตา สำหรับหอม
She said, like,
เอาเรือออกแล้วนะคะ
Oh, I don't speak English.
มัวจะซื้อ น้ำหอมอยู่
Oh, I want to.
เรือออกแล้ว
But me, I want to practice.
The lady's saying
เรามาส่องน้ำหอม ร้านน้ำหอมสวยงามมาก
on the fabrics and the curtains and the smell should stay there.
Yeah.